What I want to start with is the oxidative stress. stress We used to call that in the 70s free radical damage. Everybody talked about free radicals. We are our body makes 13 sextillion free radicals a day. That's 13 with 26 zeros after it. So free radical damage is everywhere, and we've always talked about that and we combat that. Antioxid สมัยก่อนในยุค70เราเคยเรียกมันว่าความเสียหายจากอนุมูลอิสระทุกคนพูดถึงอนุมูลอิสระร่างกายของเราสร้างอนุมูลอิสระวันละ13 Se เซกเทเียนซึ่งก็คือ13และมีตัวเลข0หลังจากนั้นอีก26ตัวดังนั้นความเสียหายจากอนุมูลอิสระจึงมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและเราพูดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด เราสามารถต่อสู้กับมันได้ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ Now what we didn't know and what we discovered, what Joe McCord discovered, is that we have a set of genes that makes antioxidants. Those are the survival genes. They make antioxidants, anti-fibrotics, and anti-inflammatories. สิ่งที่เราไม่รู้และสิ่งที่ไล e ์แวนเ g e โดยดรโจแมคอร์ดค้นพบก็คือเรามียีนชุดหนึ่งที่สร้างสารต้านอนุมูลอิสระยีนเหล่านั้นคือยีนแห่งการอยู่รอดหรือ survival genes พวกมันสร,สร้างสารต้านอนุมูลอิสระต้านการสร้างเนื้อเยื่อแผลเป็นและต้านการอักเสบ so เมื่อเรายังเด็กเรามียีนชุดหนึ่งที่ทำงานเพื่อเราต่อสู้กับอนุมูลอิสระหนึ่งล้านอนุมูลอิสระต่อวินาทีให้กับเรา และทำให้ความเสียหายจากอนุมูลอสสะะเป็นกลางลงเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อความเสียหายจากอนุมูลอสสระของคุณสูงและสารต้านอนุมูลอิสนระสขอลงคุณะต้าของคุณตำ่ำความแตกต่างนั้นเรียกว่า oxidative stress และนั่นคือคำยอดนิยมในปัจจุบันแทนที่จะใช้คําว่าความเสียหายจากอนุมูลอิสระเราใช้คําว่า oxidative stress as he mentioned in the video oxidative stress is linked to hundreds of diseases um probably almost all diseases and uh it is the cause of gene mutations inflammation etc so the goal is to decrease oxidative stress by neutralizing your free radicals with the antioxidant อย่างที่เขาได้กล่าวไว้ในวิดีโอ oxidative stress เชื่อมโยงกับโรคหลายร้อยโรคน่าจะเป็นเกือบทุกโรคและเป็นสาเหตุของการกลายพันธุ์ของยีนการอักเสบเป็นต้นดังนั้นเป้าหมายคือการลด Oxidative Stress โดยการทำให้อนุมูลอิสระเป็นกลางด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ